PK XD Story ตอนเราไปเล่นเกมที่ศูนย์เล่นเกมกันเถอะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PK XD ครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ใน PK XD Story ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมที่ศูนย์เล่นเกมหรือว่า arcade นั่นเอง <laughs> โอเค เฮ้ย เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่าอ๋อ เราได้เดินหนึ่งร้อยเก้ามา โอเค เรียบร้อย โอเค เราใช้ทางลัดกันเลยดีกว่า เราไปเล่นเกมในในหุ่นยนต์ตรงนั้นดีกว่านะครับ โอ้โห PK XD บางบางเกาะก็ยังคงเหมือนเดิม บางเกาะก็ถูกย้ายนะครับ อันเนี้ยหมายถึงนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่าถ้าผมมีขี้โกงเนี่ย ก็คือ ก็คือไม่มีใครที่สามารถเอาชนะผมได้หรอก อืม โอเค เราได้อันนี้มา ไม่ว่าเอา power up อย่างเดียว อ้าว power up ไม่มี <laughs> เอายาความเร็วไปดีกว่า อ่ะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม เออ เรียบร้อย หวานเจี๊ยบ ไม่ต้องอยู่ตรงนี้เนี่ย เออ โอเค เริ่มเล่น ทำไมไปอย่างนี้เนี่ย โอ้โห โอเค มาแล้ว ไปที่เดิมก็ดีกว่านะ โอ้ สะดุดแปลกๆสะดุดแปลกๆ ผมติด เฮ้ย โอ้โห ตกน้ำก่อนเลย คือผู้เล่นเนี้ยจะมีหลายคนมากนะครับ เป็นร้อย player เลยนะ ร้อย player เลยครับ โอ้โห บอกเลยสะดุดจริงๆ <laughs> เออ นี่ไง เริ่มลื่นละ เริ่มลื่นละ โอ้โห อย่างไวมากพวกนี้นี่นะ แต่ห้าร้อยหกสิบตังอัพมาขึ้นนะครับ จากตอนแรกปกติเป็นไม่กี่บาทเอง โอ้ แมวเหมียวของคนนั้นก็เพิ่งเติบโตนะครับ โอเคเรียบร้อยเราก็มาถึงลานเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปซื้อของอะไรสักอย่างใน อ่า Ticket Store ตรงนี้นะครับ ซื้ออะไรดีซื้ออะไรดีโอ้ อันแน่ถ้าเลือกไม่ออกก็ซื้ออันนี้ไป ซื้อไหมไม่ซื้ออะ มีประมาณนี้ละอ่ะ โอเคเราได้นาฬิกามาอีกนะครับ หรือว่าเราจะ เราจะอ่า แบบ คือจะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยตั๋วเนี่ยใบทั้งหมดเนี่ย จะแบบว่า จะเก็บไว้ต่อดีไหมหรือว่าตังค์พวกเนี้ยเพื่อเอาไว้ซื้ออะไรต่อ หรือผม ผมก็แบบ อ่า หรือว่าจะเก็บไว้ต่อเพื่อใช้ในวันอื่นก็ได้นะ มาเรากลับบ้านกันดีกว่า เฮ้ยหรือว่าจะเล่นเกมเนี่ยไหนต่อดีต่อ อุ๊ย อ๋อรู้ละ ไปฝั่งนั้นก่อนอุ๊ยมีอะไรเล่นเยอะเลย Baby School เหรอ Factory Arena Mega Bridge Hello Kitty House Butterfield นะครับ Foodland อะไรอ่ะอันเนี้ย เกมเหรอ อ๋อเราไปอ่า Foodland ก่อนเลยมีอะไรบ้างเนี่ย รอมาโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะพา แล้วก็ teleport ไปหา Foodland นะครับ โอเคนะครับ teleport ไปเรียบร้อย โอ้โหยังเสียงเดิมอยู่เลย โอเคเริ่มมาแล้วนะครับ อู้ อะไรอ่ะ อู้โหอย่างนี้เลยโอ้โหอย่างรวย <laughs> ฟู้ดแลนด์ อุ้ย มีเด้งหนึ่งอะไรตรงนี้ด้วย อุ้ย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 กระโดดอย่างไว อุ้ย โอ้โหเกือบตก โอ้โหอย่างสูง อุ้ย ประตูปิดกั้น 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 โอเค กระโดดสูงไป อุ้ย มาโผล่ใหม่ได้ไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อุ้ย อยู่ดีๆก็หลุดเฉยเลยนะ มันออกทางไหนได้เนี่ย ออกทางนี้มั้ง อ๋อ โอ้ย มันมีเนี่ยหลายอย่างเลยนะ เอานี้ไหม เอานี้ ไม่เอาคันนี้ดีกว่า เราว่าเราออกดีกว่าไหม <laughs> ออกไงไม่รู้เลย ออกจะละ มีปุ่มออกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ดูนี้นะครับว่าจะไปโผล่ไหนนะครับ หลังจากออกฟู้ดแลนด์ไปนะครับ เฮ้ย มันพาให้เล่นใหม่ไม่รู้เลย <laughs> โอ้ ไม่รู้เลยว่าจะไปโผล่ไหน อ้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมมัน มันโหลดช้าจัง อ่า แต่ว่าแบบว่าแบบมัน มัน มันฝนตกทำให้สัญญาณเน็ตไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย อืม กว่าจะได้นะครับ เราต้องใช้ทีเป็นเวลาสี่สามสี่นาทีนะครับ กว่าจะได้ออกมาแล้วเนี่ย เนี่ยตอนนี้นะครับ เราออกมาแล้วนะครับ มาโผล่ตรงบ้านเราเลยนะครับ นี่ เราจะไปไหนต่อดี ผมรู้ละว่าเราจะไปไหนต่อ เรามาดูบ้านของผมทั้งหมดกันนะครับ เริ่มแรกนะครับ มาเริ่มบ้านนี้กันก่อนเลยนะครับ บ้าน Tiny House นะครับ แต่รู้สึกว่าแบบ Tiny House ฮะ รู้สึกเฟอร์นิเจอร์เขาให้วางไม่เยอะหรือเปล่า มันบ้านโคตรเล็กมากเลย นี่นะครับ ในบ้านของผมนะ ผมวางห้อง <laughs> ไว้ใกล้ทางเข้า แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห้องนอน แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องครัว ห้องครัวดูเล็กนิดนึงนะเนี่ย นี่ไง ถ้า ถ้าแบบว่ามันคือแบบ เคยอย่างที่ผมบอกอะตอนที่ผมอยู่ในโรงเรียนตอนปีการศึกษาแรกอะ คือเพื่อนผมอะเขาบอกว่า อ่า พูดว่า ห้องน้ำใกล้ไปอยู่ในห้องนอน เปิดพอเปิดออกมาปุ๊บคนคนปวดอึอย่างเงี้ยครับเขาส่งกลิ่นแล้วก็ <laughs> มีกลิ่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือห้องน้ำมีหน้าต่าง <laughs> ห้องน้ำจะไปมีหน้าต่างได้ไงมันไม่ควรมีหน้าต่างนะครับ แต่ว่า ตรงนี้มีหน้าต่างเฉย โอเคไปเราออกกันนะครับ ไปดูบ้านแบบต่อไปนะครับ นี่ครับชื่อผมนะครับ ต่อไปนะครับก็ บ้าน Igloo House นะครับ ตอนอันนี้ผมยังวางไฟเว้นไฟฟ้าอยู่นะ จะมาอีกทีในปีหน้าครับ สองห้าหกเจ็ด นะครับ จะมาทุกๆสองปีนะ นี่ครับ Igloo House ผมวางไฟฟ้าไว้อยู่นะ นี่ นี่ครับ อันนี้คือห้องนั่งเล่นนะ มีเตียงนอนสัตว์ แล้วก็ทีวี และนี่ห้องครัวนะ แบ่งออกเป็นสี่คนเลยครับ ว่าเราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนพื้น สีพื้นได้ไหม อันนี้ห้องนอน ห้องนอนดูแคบนิดนึง <laughs> ห้องนอนอาจจะดูแคบนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เอาอันนี้เถอะ ก็ห้องน้ำที่บอกว่ามีห้องน้ำมีหน้าต่างเนี่ย ก็เอาตู้อาบน้ำเนี่ยไปปิดร่มปิดบังไว้นะครับ โอเค ไปดูบ้านแบบต่อไปนะครับ แบบที่สามนะครับ Igloo House เนี่ยก็จะคล้ายแบบ เอ่อ เวลาเราไปตั้งแคมป์อย่างเงี้ย เราก็จะใช้กระท่อมในการสร้างบ้านแบบนี้มา ต่อไปก็เป็น บ้าน container house นะครับ หรือว่าบ้านแบบรูปแบบตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตู้คอนเทนเนอร์จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็หลังจากที่รีวิวบ้านทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะโชว์รูปแบบต่างๆก่อนนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เออ ก็ยังเอาทีมคริสต์มาสรีโอติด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 ตรงไอ้รั้วตรงนี้เนี่ยแหละครับ ตรงนี้ก็จะเข้าด่านมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็คอนเสิร์ตครับ มีสองที่เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องโชว์โชว์นะครับ อ่า และนี่ก็ วาง วางลูกหมูนะครับ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเล่นเกมกันก่อนเลย ห้องอาร์เคดนะ นี่ครับ ก็จะเป็น ที่เข้าระบบเข้าเคาน์เตอร์ แล้วก็ อ่า เครื่องเล่นอันที่ เครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นต่างๆ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ที่พนักงานเขานั่ง อย่างที่ตามห้างอย่างนี้ อันนี้ก็เป็น Crazy Run นะ แบบแข่งขันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรรมการนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ก็อันนี้ อันนี้เป็นคนไอ้นี่ดีกว่า คน คนชมนะครับ หรือว่าคนมาเยี่ยมชมดูการแข่งขันนะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย แต่ว่าบ้านแบบ แบบ อ่า แบบอันนั้นอ่ะจะยาวกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวเราหลังจากนี้ไปเนี่ย อ่า ตรงนี้นะครับ ก็เป็นห้องครัวนะ ออกแบบเป็นโรงอาหารด้วยแม้ว่าหลังคาจะหักไปนิดนึงนะ โอเค อันนี้ก็เป็น เป็น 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 เป็นห้องนอน แล้วก็มีทีวีนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ห้องน้ำนะ ห้องน้ำอันนี้ไม่มีหน้าต่างด้วย <laughs> แต่ว่าบ้านแบบต่อไปนี้ยิ่งกว่านั้นอีกครับ โอเคนะครับ เรามาอยู่ตรงนี้เรียบร้อย โอเค ไปดูบ้านแบบต่อไปครับ คือบ้านนี้ครับ Loft House นะครับ เอาค้างอยู่ <laughs> โอเคก็มาแล้วนะครับ ก็หายค้างสักทีเน็ต บางทีเน็ตไม่ดี โอ้โห มีคนเอาบ้านอาร์เคดมาด้วยอ่ะ นี่ไง ไปดูครับ บ้านแบบสามชั้นนะครับ โอ้ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย บ้านแบบสามชั้น ส่วนใหญ่ก็เวลาที่เรายังไม่ได้ซื้อเนี่ยมันก็จะโล่งนะ แต่ว่าตรงเนี้ยผมแต่งไปแล้วนะครับ ออกแบบเรียบร้อยแล้วด้วย อันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนนะ ห้องเรียนพื้นดู ดูว่างมานิด มีช่องโบมานิดนึงนะ เราไปดูชั้นหนึ่งกันก่อนเลยครับ เริ่มไล่ลำดับจากล่างไปสูงเลยครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องนอนนะ ห้องนอนผมแบ่งออกเป็นสองห้องนะครับ คือห้องนอนแบบ มีชั้นเดียวแล้วก็แบบสองชั้นนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีทีวี แล้วก็โต๊ะทำงาน โต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันนะครับ ห้องครัวผมทำเป็นเหมือนร้านอาหารเลยนะครับ มีหลายโต๊ะ แล้วก็มีอ่างล้างมือนะครับ อ่างล้างมือ แล้วก็ อันนี้จะห่างหน่อยหนึ่งนะ ต่อไปไปดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีบ่อน้ำอยู่กลางเลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น นอน นอนคนนอนเสริมนะครับ เตียงนอนเสริมมี แล้วตรงนี้ก็เป็นสวน เหมือนสวนเลย แต่ด้านหลังก็จะเป็นคอนเสิร์ตนะ แต่ถ้ามีเทศกาลไหนมาเนี่ย ผมก็จะประดับไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันบ้าง เราขึ้นลิฟต์วิเศษมาก่อนเลยนะครับ เอา เอา ติด ติด <laughs> โอ้โห โอเค เรียบร้อย กระโดด โอเค มาถึงแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ โต๊ะโซนคอมพิวเตอร์ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นโต๊ะเขียนหนังสือ อันนี้ก็เป็นโต๊ะคุณครูนะ โอเค ต่อไปไปชั้นสามกันนะครับ โอ้ มืดนิด <laughs> นี่ครับชั้นสาม ชั้นสามนะครับ ก็จะเป็นอาร์เคดนะ ตรงนั้นก็เป็นเครื่องเล่น และตรงนี้ก็สะพานเชื่อม นี่ก็สะพานสองนะครับ สะพานอาร์เคดสองนะ อันนี้ก็ Crazy Run นะครับ ที่ผมออกแบบมา นี่ครับ ยาวมากเลย แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นกองโต๊ะเชียร์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านแบบต่อไปกันเลยนะครับ บ้านรูปแมง รูปแบบแมงมุมนะครับ นี่ครับ บ้านรูปแบบแมงมุม เป็นแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านรูปแบบแมงมุมนะครับ ต่อไปนะครับ จะให้ดูรูปแบบนะ อันนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ตนะ อันนี้คอนเสิร์ต ผมวางอันนั้นด้วย อันนั้นก็คอนเสิร์ตฝ่ายตรงข้ามกันเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดูทีวีนะ ส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องเรียนครับ ห้องเรียน ห้องเรียนก็จะกว้างมาก จะกว้างนิดนึง แต่เอาโต๊ะคริสต์มาสยังไม่ได้เอาออกเลย อันนี้ก็เป็นห้องพักครู ต่อไปนะครับ ไปดูชั้นสองกันนะครับ ชั้นสองก็จะเป็นบันไดแบบ แบบยาวครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนกันนะครับ ห้องนอนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมเอาของ เอ่อ ของตรุษจีนมาด้วย แล้วก็เอาของคริสต์มาส อ่า มีคนขอเพื่อนมา โอเค เพื่อนลิสต์ผมยังไม่เต็มเลย อันนี้ก็เป็นร้านอาหาร อันนี้มาดูห้องอาชีพกันบ้างครับ ห้องอาชีพมีห้องหมอ ห้องนักวิทยาศาสตร์ กับห้องสื่อสารนะครับ ห้องนักแบบยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวครับ ห้องครัวเป็นร้านอาหารอย่างนี้เลย หลังคาก็ห่างอยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็ห้องพ่อครัวแม่ครัวนะครับ ทำอาหาร ต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำตรงนี้ก็จะกว้างมากนะครับ ตรงนี้ก็คือห้องตู้อาบน้ำครับ ผมแยกไว้ต่างหากเลยครับ ไปนะครับ ไปดูบ้านแบบต่อไปนะครับ คือบ้านแบบ Bean House นะครับ บ้านแบบเหมือนคล้ายรูปถั่ว ถั่วนิดนึง <laughs> ไม่น่า น่าจะไม่ใช่ถั่วมั้ง นี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็พอมาเจอก่อนแล้วก็จะกลายเป็นห้องอาชีพก่อนเลย ห้องอาชีพ หมอกับนักวิทยาศาสตร์นะ อันนี้ก็จะเข้าด่านมาก่อนเลย ด่านขนาดกลางด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะปาร์ตี้นะ อันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนี้ก่อน ห้องนอนนะครับ ห้องนอน ห้องนอนก็จะมีห้องดูทีวี ห้องนอน มีเตียงนอน เตียงนอน อย่างนี้ แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำอันนี้ดูกว้างนิดหน่อยนะ ดูอาจจะพอไม่กว้างมากเท่าไหร่ ต่อไปนะครับก็จะเป็นบันได บันไดตรงนี้ก็จะเจอของประดับอยู่ตรงนี้ นี่ไงของประดับ ของประดับนี่ครับ โอ้ ตรงนี้ก็ไม่มีทางเข้าซะด้วยนะครับ เราก็ต้องโดดเอานะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์ ก็ ก็อาจจะเข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าบ้านเนี้ยผมต้องเอามาปรับแต่งใหม่กันสักหน่อยนะครับ สำหรับห้องครัวนะ โอเค เราจะเข้าด่านมาก่อนนะ โอเค ต่อไปนะครับ บ้านรูปต่อไปบ้านรูปทรงแบบ แบบตัว T ครับ T House นะ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบ้าน รูปแบบตัว T ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าเราจะมาดูลักษณะภายในที่ผมทำนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง เหมือนเดิมครับ เหมือนกับ อ่า รูปบ้านค่ะ รูปแบบคอนเทนเนอร์นะครับ ก็จะเอามาแบบนี้เลยนะ แต่ว่าบ้านแบบอื่นไม่มีนะครับ บาง บางบ้านแบบรูปบางรูปแบบเนี่ย ผมก็ไม่ได้ติดตั้งไว้นะครับ แต่บางบ้านเนี่ย ถ้าห้องไหนแบบมีเยอะอย่างเงี้ย ผมก็จะติดตั้งไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง Crazy Run นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นห้อง ห้องอาร์เคดแบบมีเครื่องเล่นนะครับ เอาประตูปิด <laughs> อันนี้ก็เป็นด่านขนาดใหญ่ ผมทำเป็นด่านขนาดใหญ่นะครับ ก็คือแบบถ้าเราเข้าช่องไหนเราก็จะต้องไปเข้าช่องนั้นนะครับ เหมือนกับด่านที่ถ้าเป็นในชีวิตจริงเนี่ยก็จะเหมือนคล้ายกับด่านการทางพิเศษในประเทศไทยอย่างทางหลวงพิเศษทางด่วนอย่างเงี้ยครับ ทางด่วนหมายเลขเก้าประมาณนั้นนะครับ เนี่ย ก็จะเข้าไปไหนเราจะต้องไปช่องไหนไปช่องนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันบ้างนะครับ ชั้นสองมาทางนี้เลยนะครับ เราก็จะผ่านบันได ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคอนเสิร์ตก่อนนะครับ คอนเสิร์ต ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะ ห้องนอนก็อาจจะไม่กว้างเท่าไหร่ แต่ห้องน้ำนี่ก็โอ้โหดูแคบมาก แคบมากกว่า เอ่อ บ้านแบบ อิกลูเฮาส์อีก อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว อันนี้ก็เป็นห้องพ่อครัวแม่ครัวนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไป อ่า ไปดูบ้านแบบต่อไปตอนนี้เช้าแล้วนะครับ โอเค ไปดูบ้านแบบ ต่อไปนะครับ บ้านแบบนักวิทยาศาสตร์นะครับ บ้านวิทยาศาสตร์นะ บ้านแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยมาใหม่ล่าสุดก่อนบ้านแบบ รูปทรงคล้ายก้อนอึนะครับ โอเคนะครับ นี่พอมาเจอก็เข้าห้องครัวก่อนเลย <laughs> แปลกมากๆ แต่นี่โคตรกว้างมากเลยครับทุกคน ทุกคนคิดว่ากว้างไหม ถ้ากว้างอ่ะก็คอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะครับ ไปดูชั้นสองกัน ชั้นสองนี่ก็ดูโล่งนะ ตรงนี้ก็รู้สึกว่าโล่งมาก ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมา แต่ว่าห้องนี้ครับ ห้องนี้เป็นห้องนักวิทยาศาสตร์ครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องนอน ห้องนอนโคตรแคบจริง แล้วก็เผลอเอาสีเบบีมาด้วย อันนี้ก็ห้องน้ำ รู้สึกว่าห้องนี้จะมีห้องไม่เยอะเท่าไหร่นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านแบบสุดท้ายที่ผมมีก็คือบ้านแบบก้อนอึนะ ไหนอะบ้านแบบก้อนอึ ไหนอ๋อ นี่ไงเจอละ นี่ไงบ้านแบบนี้ครับ นี่ครับบ้านแบบก้อนอึ <laughs> เราเราว่าเราควรปรับสีดีกว่าครับ เราเปลี่ยนสีดีกว่านะ เปลี่ยนสีบ้านแบบนี้ก่อนก่อนเข้าชมกันนะครับ อันนี้ก็ผม อันนี้เปลี่ยนเป็นสีเหลือง อ่า สีตรงกลางเปลี่ยนเป็นสี สีข้างบนเป็นสีสะท้อนน้ำเงินสะท้อนแสงนะ อยู่ไหนอะ โอ้โห หายหรือเปล่า โอ้โห อ๋อ นี่ไงเจอละ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ โอ้โห คิดไม่ออกอะ อ๋อ อันนี้แล้วกัน เปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมเลย ก็ห้องนี้ครับ ก็จะมาเจอแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็เป็นห้องเครื่องเล่นก่อนเลยครับ และตรงนี้ก็เป็นห้องนอน ห้องนอนก็อาจจะกว้างหน่อย และตรงนี้ก็ห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยกว้างมาก กว้างมากบอกเลย รับรอง ต่อไปนะครับ ไปดูชั้นสองกัน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องปาร์ตี้นะครับ ห้องเทศกาลต่างๆนะ ตรงนี้ไม่เหมือนกับบ้าน แต่บ้าน อันนี้ก็บันไดอ่ะจะดูพิเศษมากนะครับ ก็คือแบบ เป็นทางผ่านเลยนะครับ ทางผ่านโดยไม่มีขั้นบันไดอะไรอย่างนี้เลยครับ ก็จะดูพิเศษมากกว่าบ้านอื่นๆ แต่ก็อันนี้นะครับ ห้องครัว ห้องครัวก็พอมาชั้นบนปุ๊บก็จะเจอห้องครัว ตรงนี้ก็จะดูโล่งมาก ผมกะว่าจะเอาเก้าอี้มานะครับ หลังปิดคลิปไปนะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้ดูอ่า ในภายในบ้าน อ้าว เข้าไปอีกแล้ว <laughs> ก็เข้าไปอีกแล้วนะครับ อ้าว เขามาได้ไง อ่าแล้วนะครับ ก็มาดู อ่า รูปแบบบ้าน อ้าว รูปแบบบ้านไม่มี อ๋อ นี่เจอละ รูปแบบบ้านนะครับ อ่า Tiny House นะครับ โอ้โห ทำไมมันเล็กขนาดนี้ ก็จะมีทั้งหมดหนึ่งชั้น มีแค่หนึ่งห้อง การวางเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ย สามสิบห้า นะครับ เนี่ย ลักษณะบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมจะโชว์เฉพาะ อ่า อันที่มีก่อนนะครับ อันนี้ Igloo House นะ Igloo House มีห้องทั้งหมดสี่ห้อง อ่า มีหนึ่งชั้น แล้วก็ การวางเฟอร์นิเจอร์ยี่สิบห้า นี่ เป็นลักษณะนะครับ มีสี่ห้อง วางแนวแบบขนาน เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมส่วนใหญ่ และเป็นรูป แปดเหลี่ยม ไม่แน่ใจ ต่อไปนะครับ Container House มีทั้งหมด เก้า ห้อง หนึ่งชั้น การวางเฟอร์นิเจอร์อัตราจำกัด สองร้อย นะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นสี่เหลี่ยมส่วนใหญ่ Loft House นะครับ มีทั้งหมด สาม ชั้น มีห้องหนึ่งห้อง แล้วก็เฟอร์นิเจอร์อัตราในการวาง สามร้อยห้าสิบ นี่ครับ ก็จะถ้าเราอะซื้อมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะกว้างๆอย่างนี้นะครับ ชั้นสองก็ ก็ทางออกทางเข้าก็จะเป็นชั้นสองนะครับ นี่ และชั้นสามก็จะโล่งนะครับ เราก็ต้องหาอะไรมาวางด้วยนะครับ บ้านวิทยาศาสตร์มีทั้งหมดสองห้อง เอ้ยไม่ใช่ดิ สองชั้น ห้าห้อง แล้วก็อัตราการวางเฟอร์นิเจอร์ สองร้อยห้าสิบ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะเป็น อ่า ห้อง ห้องที่ผมวางเนี่ยคือห้องครัว แล้วตรงนี้ก็จะแบ่งแยกไว้นะครับ บ้านรูปแบบแมงมุมนะครับ มีทั้งหมด สิบ ห้อง สองชั้น อัตราในการวางเฟอร์นิเจอร์ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตรงนี้ก็จะกว้างคล้ายรูปสามแยกตามท้องถนนนะครับ รูปตัวทีหรือว่าเป็นแบบนี้ก็ได้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นชั้นสองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ Bean House นะครับ หรือรูปคล้ายถั่ว อัตราในการวาง หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้องสี่ห้องแล้วก็สองชั้นนะ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ รู้สึกว่าห้องจะน้อยมากนะครับ บ้านรูปแบบตัว T หรือว่า T House มีทั้งหมด สิบสอง ห้อง เยอะที่สุดที่ผมมีอ่ะ เออ มีทั้งหมดสองชั้น อัตราในการวางเฟอร์นิเจอร์ สองร้อย นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีบันไดเชื่อมกับตรงนี้ได้นะครับ นี่ บ้านรูปแบบก้อนอิฐนะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มีสองชั้น ห้าห้อง อัตราในการวางเฟอร์นิเจอร์ สองร้อยห้าสิบ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ เอาแล้วนะครับ ผมก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับตอนที่ สิบเอ็ด นะครับ สำหรับ อ่าการไปเล่นเกมในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย